ขอสักครั้งจะตั้งใจเรียน ตอนที่10บุกไปหาป้า ป้าไปเที่ยวกันไหม ปกป้องไปหามิราที่โกดัง ใครนะเจ๊ หล่อจัง หน้าใสใส ไม่ว่าฟาง เฟิร์น จัน และก็แพร ลูกน้องทีมมิลามารวมตัวกันแล้วก็ทำท่าตื่นเต้นที่เห็นผู้ชายมาหาเจ๊ ตั้งแต่ทำงานกับเจ๊มา ไม่เคยเห็นมิลามาลิมีผู้ชายมาหา วันนี้นับเป็นบุญตาแท้ๆ บอกไปสิว่าแฟน ปกป้องกระซิบบอกป้าคนสวย บาริสต้าน่ะ เจ๊ก็รู้ว่าพวกหนูน่ะไม่ต้องการรู้อาชีพของเขา จริงไหมทุกคน ฟางคัดค้านคำตอบนี้ และเชื่อว่าเพื่อนๆก็ต้องร่วมยกมือคัดค้านด้วยเช่นกัน แยกย้ายไปทำงาน เผือกมากๆ ฉันจะหักค่าแรง สายเผือกหันหลังอย่างเร็ว แล้วก็แยกย้ายไปจัดของลงกล่องที่เรียงรายนับพันกล่อง เตรียมส่งลูกค้า เปิดรับกล่องสุ่มหรือยังครับ ยังหรอก นี่เป็นกล่องที่ลูกค้าซื้อของปกติ ว่าแต่วันนี้มาทำไมหรอ บุกมาหาถึงที่นี่ ไม่คิดว่าคนแก่จะเขินบ้างเลยหรือไร ไอเด็กบ้า งอนแล้วก็มีอาการเขินอยู่ในใจ มาหาแฟนนะสิ ว่าจะพูดตรงตัวมาหาเมีย เกรงจะโดนกำปั้นป้าสอยปลายคาง ก็เธอเขินจนไม่รับสาย ปกป้องทนคิดถึงไม่ไหวจึงบุกมาถึงถิ่นมิลามาลิ ว่าไงครับ ไปเที่ยวกันไหม ป้อง เรื่องนั้นน่ะ มิลาดึงปกป้องออกมาจากโกดัง เพื่อคุยในมุมส่วนตัว ไม่มีสายตาพนักงานคอยมอง ฉันว่ามันเป็นเรื่องของความผิดพลาด นายยังเด็ก ส่วนฉันวันนี้แก่แล้ว พรุ่งนี้ก็แก่กว่าเดิมอีก กลัวเด็กทิ้งไปหาสาวๆ จึงพยายามไม่คิดเรื่องความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งในคืนนั้น แล้วไงล่ะครับ เด็กมีความรักไม่เป็นหรือไง เด็กก็รักเป็น เขาไม่เข้าใจคำพูดของเธอ เขารักของเขามาตั้งหลายปี รอเวลานี้มาเนิ่นนาน เธอได้เขาแล้วก็ดันพูดไม่รับผิดชอบแบบนี้ได้อย่างไร คือฉันพร้อมจะมีครอบครัว แต่นายเพิ่งเริ่มต้น นายเป็นแค่พนักงานร้านกาแฟ จะเอาอะไรมาดูแลฉัน นายมีอนาคตอีกไกล ต้องสร้างฐานะอีกหลายปี ฉันไม่พร้อมจะรอนายนานขนาดนั้น ฉันอยากให้นายเข้าใจผู้หญิงวัยอย่างฉันบ้าง ป้าดูถูกผมเกินไปแล้ว ผมมีหัวใจรักได้รักเป็น แล้วรักจริงด้วย คืนนั้นไม่ใช่ความผิดพลาด ไม่ใช่ความคึกคะนอง ผมจริงจังมาก จริงจังแบบที่ไม่เคยจริงจังกับใครเท่านี้มาก่อน เอาล่ะ ฉันยืนยันตรงนี้ นายยังเด็กเกินไปสำหรับฉัน เรื่องคืนนั้น นายลืมไปได้ไหม นึกเสียว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น ผมไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนที่จะลืมเรื่องดีๆระหว่างเรา เราไปกันไม่รอดหรอก ฉันเป็นผู้ใหญ่แล้ว ต้องการแต่งงานมีครอบครัวมีลูก โอเค ฉันต้องการผู้ชายสักคนมากระตุ้นการมีลูกตามที่หมอแนะนำ แต่เรื่องคืนนั้นที่มันเกิดขึ้น เราทั้งคู่ก็ต่างเมา พอตื่นขึ้นมามันก็คือความจริง ที่เราทำให้มันเป็นจริงไปไม่ได้ ปล่อยให้มันเป็นแค่ความฝันเถอะนะป้อง มิรา เป็นครั้งแรกที่เขาเรียกชื่อเธอ ฟังผมนะ ผมรู้ตัวทุกอย่าง ไม่ใช่อาการเมามันพาไป ผมทำกับคุณด้วยสติ ถ้าอย่างนั้นคงเป็นฉันที่ไม่มีสติ เอาอย่างเงี้ย ฟังผมนะ ไม่ต้องฟังหรอก ฟัง เขาบังคับให้เธอฟัง จับหัวไหล่มนให้นิ่ง อย่าได้ขยับมองทางอื่น ยกมือเชยคางเธอเอาไว้ ผมรู้จักผู้หญิงที่ชื่อมิลา ตั้งแต่ผมอายุ15ในนาทีแรกที่ผมเห็นคุณเดินมาสั่งกาแฟที่ร้านไมค์คาเฟ่ผมก็จำคุณได้ทันที ไม่จริง นายจะรู้จักฉันตั้งแต่อายุ15ได้ยังไง ไอเด็กคนนี้สร้างเรื่องเก่ง เจอกันในฝันหรืออย่างไร ถึงได้พูดจาแบบนี้ ความจริงกับความฝันมันต่างกัน อย่าได้เหมารวมกัน คุณจำเด็กผู้ชายม.3ที่ไปนั่งดูฟุตบอลประเพณีกับพี่ชายได้ไหมไอเด็กคนนั้นอะที่เอาแต่นั่งดูคุณซ้อมเชียร์เลยโดนฟุตบอลเตะอัดหน้าจนสลบ ผมนี่แหละ เด็กม.ต้นคนนั้น ป้อง ไม่น่าเชื่อเป็นเขาเหรอ โตขึ้นตัวสูงใหญ่ ร่างกายสมบูรณ์อย่างที่ไม่น่าเชื่อ ผมตามดูคุณทุกวันหลังเลิกเรียน ผมเสียใจมากเวลาเห็นคุณเดินกับผู้ชาย ผมอยากเข้าไปชกหน้าไอ้ผู้ชายคนนั้น ที่มันบังอาจเดินกับแฟนของผม แฟน ใช่ คุณเป็นแฟนผมตั้งแต่วันแรกที่ผมเจอคุณ เด็กก็แบบนี้แหละ ชอบคิดไปเอง แฟนแค่ในฝันแล้วกันไอ้หนู ตื่นค่ะ หญิงสาวดีดนิ้วเปราะ ออกมาสู่โลกความจริง โลกของผู้ใหญ่มันซับซ้อนกว่าที่นายวาดฝันจินตนาการเอาไว้ หาว่าผมเป็นเด็ก งั้นเราไปเดทกัน ทำไมฉันต้องเดทกับเด็กอย่างนาย คุณกลัวที่จะไปเดทกับเด็กอย่างผมใช่ไหมล่ะ ผู้ใหญ่อย่างฉันมีอะไรต้องกลัวเด็กอย่างนายด้วยล่ะ ขนาดไง ขนาดหมายถึงอะไรเหรอ มิรา คุณกำลังกลัวผม ผู้ใหญ่เขาไม่กลัวเด็กจำเอาไว้ เห็นเห็นอยู่ว่าคุณกลัว งานฉันยุ่ง ไม่เห็นเหรอ ออเดอร์ล้นจนจัดไม่ทันแล้วเนี่ย ไม่มีล้นค่ะเจ๊ไปเดทได้เลยค่ะ อีเด็กพวกเนี้ย แอบฟังเจ้านายคุยกัน โธ่เจ๊ เจ๊กับแฟนออกจะพูดกันเสียงดัง ไปเถอะค่ะ ไม่ต้องเขิน ฟางขยับเข้ามาชิดตัวบอสของพวกเธอ นานๆจะมีผู้ชายหลงมา ไม่เดทเสียดายแย่100 ปีจะวนมาสักรอบ ผู้ชายในชีวิตเจ๊ก็เหมือนดาวหาง พลาดรอบเนี้ย เจ๊ต้องรอไปอีก100 ปีเลยนะยายฟาง ฉันไม่ได้อายุ1,000 ปีนะยะ เจ๊ไม่เคยได้ยินเหรอ สาว2,000 ปีน่ะ นี่ชมใช่ไหม บอสแอบเขิน โดนฟางดันหลังให้รีบไปออกเดท หนุ่มน้อยหน้าใสมาขอเดทแบบเนี้ย เล่นตัวทำไมนักหนา ถ้าเป็นฟางเธอบอกว่าจะกระโดดล็อกคอลากไปเดทเลยล่ะ นั่นจะไปไหนอะ จะไปเดทไม่ใช่เหรอ ทำเป็นเสียงเย็นชา ตีหน้าไม่อยากเดท เมื่อก่อนเกลียดเกลียดที่ไอเด็กเนี่ยมาเรียกป้า พอเขาเปลี่ยนมาเรียกคุณเขาหน่อย มันก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนมีช่องว่างของความไม่สนิทสนม เกิดขึ้น ปกป้องวิ่งตามด้วยสีหน้าระรื่น กุมมือหญิงสาวไว้ มิลาขัดขืนทำท่าสะบัดออก ทีนี้เด็กมันไม่ยอม ทำตาดุใส่ก็แล้ว แต่เด็กไม่กลัว จึงต้องปล่อยให้เขาจูงมือไปขึ้นรถ ผมขับให้ เขาขันอาสาขับรถให้หญิงสาว อายุพอทำใบขับขี่แล้วเหรอ จะดูถูกแฟนตัวเองอีกนานไหม อย่าเพิ่งใช้คำนี้เลย เรากระตุ้นกันแล้วหลายครั้งแล้วนะ หยุด ห้ามพูด โค้ดลับ ไม่มีใครรู้หรอก ไม่ได้ ไม่มีใครรู้ก็ห้ามพูด เป็นแฟนกับผม มันน่าอายมากนักเหรอป้ามิลา ผมก็มีหัวใจนะ เด็กมันก็รักเป็น ปกป้องน้อยใจ สอดตัวเข้าไปนั่งหลังพวงมาลัย หลังจากเปิดประตูบริการหญิงชราของเขา เหนื่อยไหมชงกาแฟ รายได้พอเลี้ยงตัวเองหรือเปล่า นายคงลำบากแย่สิ ฉันก็เคยลำบาก ตอนขายของตามตลาดนัด พอลาออกจากงานมาดูแลพ่อที่ป่วย ฉันก็ยิ่งลำบาก เหนื่อยมาก เหนื่อยจนปริปากบอกใครไม่ได้ ก็ตอนต้องไปตะลอนขายของนั่นแหละ ครับ เธอยังคิดว่าเขาเป็นเด็กชงกาแฟที่ร้านไมค์คาเฟ่อยู่สินะ คือผม เขาอยากบอกความจริง ไม่ต้องพูดหรอก ฉันเข้าใจ ยกมือห้าม ถ้าเขาจะพูดว่า ก็ไม่ลำบากอะไร นั่นก็คือการสร้างภาพเพื่อให้ตัวเองดูดีในสายตาผู้หญิง จึงตัดบทเพื่อไม่ให้เขารู้สึกแย่ เดทที่ห้างเหรอ ดีที่สุด มีอาหาร มีของกิน มีครบ ผมไม่อยากพาป้าแก่ๆไปตะลอนตากแดด ฉันไม่ได้ชราภาพขนาดนั้น เดินตากแดดยังไหวอยู่ ดีใจนั่นแหละที่เขาเรียกป้า คนอื่นเรียกก็คงโกรธจนแทบอยากจะวิ่งเอาโบท็อกไปปาหน้าคนเรียก ทำไมป้ายังเห็นผมเป็นเด็กตลอดเวลา ตัวโตก็จริง แต่อายุนายมันเด็กไง ป้าก็พิสูจน์แล้วเนี่ยว่าผมไม่เด็ก กระตุ้นแค่ครั้งสองครั้งทำเป็นคุย งั้นเราลองมากระตุ้นอีก100 ทีดีไหม หญิงสาวเดินเลี้ยวเข้าร้านอาหารบุฟเฟ่ต์ญี่ปุ่น ได้ที่นั่งก็สั่ง แล้วก็หยิบอาหารที่อยากกิน กินหมดเหรอ ตักมาเยอะขนาดเนี้ย หมดแน่ คนมันหิว กินแบบนี้ไงถึงไม่มีแฟน แต่ผมชอบนะ ผู้หญิงอวบๆกอดอุ่นเต็มมือดี เขาทำสายตากรุ้มกริ่ม ฉันทำงานเยอะ ถ้ากินน้อยเหมือนพวกนางแบบ มีหวังเป็นลมตาย ว่าแต่นายไม่โกรธเหรอที่ฉันหลอกว่าชื่อก้อยน่ะ ผมจำป้าได้ ต่อให้ป้าหลอกว่าชื่อไหนมาก็ตาม ป้าก็เป็นป้ามิลาของผมอยู่ดี คือผมไม่ใช่ ค่ะ แม่ว่าไงคะ หนูอยู่ข้างนอกค่ะ มาทำธุระกับ เพื่อน มิราปลายตามองปกป้อง เธอไม่สามารถเปิดเผยเรื่องระหว่างตัวเองกับเด็กคนนี้ได้ ยิ่งกับแม่แล้วด้วย ก็คงไม่ชอบใจเท่าไหร่ ที่เธอจนหนทาง จนต้องมาคบกับเด็กรุ่นน้อง อายุห่างกันตั้ง7 ปี น้อยเสียที่ไหน เอาง่ายๆ ถ้าเธออยู่ป.6 เด็กคนนี้เพิ่งเรียนอนุบาล3แม่อยากได้อะไรไหมคะ เดี๋ยวหนูซื้อเข้าไปให้ ไม่ แม่แค่โทรมาถามว่าอยู่ที่ไหนเท่านั้นเอง เรื่องพี่ปรินเป็นไงบ้าง ใกล้จะสำเร็จหรือยัง นี่ป้าปริมก็ถามแม่อยู่บ่อยๆนะ อยากให้มิลาเร่งทำคะแนนหน่อย ลำพังจะให้พี่ปรินจีบน่ะ น่าจะช้า รายนั้นทั้งขี้อายแล้วก็ทำงานเยอะ ค่ะแม่กำลังจะสำเร็จ เอาไงดีล่ะ จะพูดกับแม่ว่าอย่างไร จริงเหรอมิลา แม่ดีใจมาก นี่แม่จะได้พี่ปรินเป็นลูกเขยจริงๆใช่ไหม ป้าปริมเองก็คงปลื้ม พอแม่เล่าให้ฟังว่ามิลาเองก็ชอบพี่ปริน ป้าปริมน่ะอยากจับแต่งเสียวันนี้พรุ่งนี้เลย มิราคุยโทรศัพท์เสร็จ จึงเดินกลับมาที่โต๊ะ ปกป้องเล่นโทรศัพท์อยู่ กินสิป้อง คีบข้าวปั้นหน้าแซลมอนเข้าปาก กินไปหลายคำปกป้องก็ยังจดจ่ออยู่หน้าจอ แถมหน้าตาจริงจังเอามากๆด้วย ป้องกินก่อน เดี๋ยวป้าใจเย็นๆ เขาเล่นเกมส่วนเธอกิน กินจนอาหารบนโต๊ะหมดเกลี้ยงทุกอย่าง สั่งน้ำเพิ่มเขาก็ยังไม่เลิกเล่น น้องๆ คิดตังค่ะ มิราไม่ทนรอ เวลาของเธอมีค่า มานั่งอยู่ตรงนี้เสียออเดอร์ไปกี่กล่อง จึงเรียกเด็กมาคิดเงิน ผมจ่ายเอง ปกป้องวางมือถือลง ออกตัวจะจ่ายค่าอาหาร ไม่ต้อง ฉันจ่ายเอง ฉันเป็นผู้ใหญ่ จะให้เด็กอย่างนายเลี้ยงได้ยังไง ไปไหนต่อดีครับ นายกลับบ้านไปเล่นมือถือเถอะ ยังเด็กจริงๆ ติดเกมติดมือถือ เธอใช้โทรศัพท์เพื่อหาเงินทำธุรกิจ แต่เด็กคนนี้เล่นเกม นายยังไม่ได้กินอะไรเลยนี่ ซื้อของกลับบ้านไปกินไหม ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันซื้อให้ มิลา ปกป้องขึงขังดึงกระเป๋าตังออกจากกระเป๋ากางเกง ไม่เอาหน้าป้อง ไม่ต้องกลัวหน้าแตก ฉันเข้าใจ มิลาวางมือบนหลังมือชายหนุ่ม กดให้เขาเก็บเงินไว้ ข้าวแค่นี้เธอจ่ายได้ ไม่ได้เป็นอะไรกัน ไม่ต้องจ่ายให้หรอก คำพูดของมิราทำให้ปกป้องรู้สึกด้อยค่ามาก เธอมองเขาเป็นเด็กไม่มีความรับผิดชอบ ไม่สามารถเป็นแฟนกับเธอได้ มองว่าเขาเป็นแค่พนักงานในร้านกาแฟเงินเดือนขั้นต่ำ รบกวนไปส่งผมที่บ้านด้วย ทำไงได้ ผมมันจนไม่มีรถขับ ได้สิ รับปากจะไปส่งเขาก็ต้องไป เช่าบ้านหลังใหญ่ขนาดเนี้ย อยู่กี่คน มีคนหารไหม ป้าอยากช่วยหารไหมล่ะ ฉันคิดว่านายควรเช่าบ้านหลังเล็กลงกว่านี้หน่อย ประหยัดค่าใช้จ่าย เก็บเงินไว้จ่ายอย่างอื่น ชีวิตส่วนใหญ่อยู่นอกบ้าน บ้านก็แค่กลับมานอน ถ้าเราเช่าบ้านหลังเล็กลง จะมีเงินเหลือไว้ใช้อย่างอื่นด้วยนะ ขอบคุณที่แนะนำครับ คิดเองเก่ง ชายหนุ่มยิ้ม พร้อมกับเดินนำหญิงสาวเข้าบ้าน ผมเคยคิดนะว่าจะหาเพื่อนมาช่วยหาร ผู้หญิงดีไหม น่าจะดูแลความเรียบร้อยของบ้านได้ดี ไม่ได้ ส่งเสียงห้ามเสียงขึงขังมาก ว่าไงนะ ปกป้องหันควับไปหาคนทำเสียงดุ อ๋อ คือแบบว่านายเป็นผู้ชาย ถ้าจะหาคนหารก็ต้องเป็นผู้ชายด้วยกันสิ เด็กว่องไวมือเร็ว คว้าตัวมิราเข้ามากอด นายจะทำอะไร พอตัวเข้าประชิด มิราจึงรับรู้ถึงความร้อนในตัวเขา ผ่านมาที่ตัวเธอ อาการสั่นก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว หึงผมละสิ เปล่า เบือนหน้าหนีใบหน้าหล่อใสที่เธอแพ้ แต่ทำตัวเข้มแข็งสยบความหล่อที่ค่อนข้างล่อลวงวัยชรา ตื่นมาอีกทีในเวลา 2 ทุ่ม หญิงสาวบิดขี้เกียจมองไปรอบๆ จนมาเจอคนนั่งพิงหัวเตียง ในมือของเขามีมือถือ สีหน้าจริงจังกับเกมบนหน้าจอ ฉันมาอยู่บนเตียงตอนไหน ผมอุ้มมา กลัวคุณเมื่อยนอนที่แคบๆ ปากเขาพูดสายตายังไม่วางจากหน้าจอ หิวไหม เดี๋ยวผมหาของกิน เอาไว้จบเกมนี้ก่อนนะ หญิงสาวก้าวลงจากเตียง หาเสื้อผ้ามาใส่ มองหน้าปกป้องอีกครั้ง แล้วก็คว้ากระเป๋าสะพายของตัวเองก้าวออกจากห้อง เขาก็ยังไม่เดินตามเธอมา จนกระทั่งมิราไปขึ้นรถ สตาร์ทเครื่องยนต์ขับออกไป มองจากกระจกมองหลัง ยังไม่เห็นเขาเดินมาส่งเธอเลย อายุ 24 ยังติดเกมอยู่เลย ไหวไหมมิลา หญิงสาวถามตัวเองขณะขับรถออกมา นายเป็นเด็กม.3 คนนั้นจริงๆหรอ น้องพี่ปรินนี่นะ คือนายในวันนั้น ปริน มิลานึกถึงปรินขึ้นมา จะจริงไหมที่เขาเป็นแฟนกับหมอจอมพล พี่ปรินนี่นะ เป็นเกย์บุคลิกไม่น่าใช่ หรือว่าเราจะลองดูใหม่ เผื่อว่าเราคิดมากไป ผู้ชายจับมือกัน ไม่แปลกเลยสักนิด กำลังเลี้ยวรถเข้าไปจอดในโกดัง เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นพอดี ว่าไง ทำไมไม่รอผม รอนายเล่นเกมเสร็จเนี่ยนะ ขอโทษ ยกโทษให้ผมได้ไหม ไม่อยากเสียโอกาสการแข่งขัน ลีกระดับโลก ตอบรับโดยไม่แน่ใจว่าเธอจะอยากเจอกับปกป้องอีกไหม ไม่ถนัดสายมีแฟนติดเกม แถมยังเด็กมากด้วย พอเก็บรถเรียบร้อย จึงขี่สองล้อกลับบ้าน นี่จ้ะ อัมพายื่นกระดาษแผ่นหนึ่งดักหน้า มิราเหยียบเบรกจนเกือบหน้าขมำ อะไรหรือคะป้า การ์ดแต่งงานน้องบีมจ้ะ อ้าว นี่น้องบีมจะแต่งงานแล้วเหรอคะ ตกลงค่าสินสอดได้เท่าไหร่คะป้า ไม่อยากรู้หรอก แค่อยากทราบตัวเลขที่ไปเช่ามาเท่านั้นเอง นึกว่าจะไม่ถาม ดูสิ ในขณะที่น้องบีมจะได้แต่งงานอยู่อีกไม่กี่วัน หนูมิลายังหาแฟนไม่ได้ ป้าเห็นใจหนูจริงๆนะจ๊ะ เห็นใจปลอมๆ อยากอวดลูกสาวมากกว่า แต้มบุญหนูน้อยค่ะ น้องบีมได้ค่าสินสอดตั้ง10 ล้านแน่ เครื่องเพชรเครื่องทองชุดใหญ่ เห็นว่าฝ่ายเจ้าบ่าวให้ที่ดินกว่า20 ไร่ด้วยนะจ๊ะ เรือนหอก็ยังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จ คงจะใช้บ้านหลังนี้เป็นเรือนหอไปก่อน รอให้เรือนหอหลังใหญ่เสร็จก็จะย้ายเข้าไปอยู่ ยินดีด้วยนะคะ ถ้าตัวเลขพวกนั้นเป็นจริง ก็นับว่าน้องบีมโชคดีมากๆ ที่ได้ผัวรวย ป้าจะลองถามแฟนน้องบีมให้นะจ๊ะ พอจะมีเพื่อนรวยๆโสดอยู่ไหม แนะนำให้หนูมิลาหน่อย เผื่อจะได้ลงจากคานสักที อัมพาหัวเราะอารมณ์ดี การ์ดแต่งงานของลูกสาวใบนั้นไม่ได้ตั้งใจแจกหรอก ต้องการเยาะเย้ยตามประสาคนชอบอวด คิดเสมอว่าคนอื่นด้อยค่ากว่าตัวเองเป็นเรื่องน่าสมเพช ขอบคุณป้าอัมพามากนะคะ ที่เมตตาคนไม่มีใครเอาอย่างหนู ไม่เป็นไรจ้ะช่วยๆกัน ป้าก็อยากให้หนูมีแฟนรวยๆดีๆ เหมือนน้องบีมนะ เป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ เอ๊ะจัดโรงแรมไหนล่ะคะ มิลาคลี่การ์ดดู ว้าว ไม่ธรรมดาจริงๆ จัดที่โรงแรมโอเรียนเต็ลซะด้วย จูจูมิลาส่งเสียงชื่นชม หนูขอตัวนะคะ ถ้าไม่ติดงานสำคัญ รับรอง หนูไปร่วมยินดีกับน้องบีมแน่ๆ อย่าลืมไปล่ะ เผื่อเจอผู้ชายดีๆ ป้าอัมพาเนี่ย หวังดีกับหนูตลอดเลยนะคะ หายากมากเลยค่ะ คนที่ไม่เกี่ยวพันกันแต่มีความหวังดีต่อกันเสมอ แน่นอน ป้าเป็นคนดีนี่จ๊ะ มิลาพาสองล้อคู่บุญเข้าไปในบ้าน หลังจากสนทนาอย่างมีความสุขกับป้าอัมพาจบ ทำหน้าเหนื่อยเชียว พอก้าวเข้าไปในบ้านจึงเจอแม่ ไม่เหนื่อยได้ยังไงล่ะแม่ เจอพระอัมพาก่อนเข้าบ้าน ทำราวกับดักรอหนูอยู่ ทิ้งการ์ดแต่งงานลูกสาวป้าอัมพาลงบนโต๊ะ เอาการ์ดมาข่มว่างั้นเถอะ แต่งแน่ใช่ไหม สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คิดก็ได้นะคะแม่ ยังไงกัน รู้อะไรมา คอยดูไปก่อนนะแม่ รับรองสนุกแน่ ถ้าความรักขึ้นอยู่กับตัวเลขแบบเนี้ย ว่าแต่เรื่องพี่ปรินไปถึงไหนแล้วล่ะ จีบติดหรือยัง คือ มิลาหลบตาแม่ ใจเย็นนะแม่ ทันเวลาอยู่แล้วแหละ มดหนูน่ะไม่เสื่อมก่อนที่พี่ปรินจะมากระตุ้นหรอก พี่ปรินสุดยอดขนาดนั้นน่ะ ระวังจะเสร็จคนอื่นก่อนล่ะ เสร็จแล้วนะสิแม่ ฮะ ว่าไงนะ อ๋อ หนูหมายถึง ยังไงพี่ปรินต้องเสร็จหนูแน่ๆ ว่าจบก็ก้าวขึ้นห้อง แม่จ๋า ฟ้าน่ะเล่นตลกกับหนูสิ โอกาสที่แม่จะได้อุ้มหลาน อาจจะเป็นชาติหน้า เพราะเนื้อคู่หนูอยู่คนละชาติ อาจจะเป็นคนละภพด้วยก็ได้ หญิงสาวคร่ำครวญอยู่คนเดียว ไม่ต้องตื่นเต้นนะตา ทำตัวตามสบาย พ่อกับแม่ผมน่ะใจดี พี่แยมก็น่ารัก ยอดชวนกันตาไปเจอผู้ใหญ่ยังที่บ้าน หญิงสาวตื่นเต้นจนไม่กล้าก้าวลงจากรถ นั่งนิ่งแข็งเป็นหินสลัก บอสคะ เปลี่ยนใจทันไหมคะ ไม่เรียกบอสแล้วสิ อย่าลืมนะ เราคบกันแล้ว ก็มันชินนี่คะ ไปครับ เข้าไปในบ้าน ไม่มีอะไรน่ากังวลทั้งนั้น ยอดจูงมือกันตาเดินเข้าไปในบ้าน มือของเธอที่เขากอบกุมสั่นเกร็ง ไม่เป็นตัวของตัวเอง ต่างจากตอนทำงานหลายร้อยเท่า มากันแล้วเหรอตายอด ขบวนต้อนรับยืนรออยู่หน้าบ้านยลดายิ้มแป้นต้อนรับลูกชาย มองไปยังผู้หญิงที่ลูกชายแจ้งว่าจะพามาทำความรู้จักในฐานะคนพิเศษ ตาจ๊ะ นี่คุณแม่ ส่วนนั่นคุณพ่อ และนี่ก็พี่แยม สวัสดีค่ะ กันตายกมือไหว้คนทั้งสามพร้อมกับรอยยิ้มประวัน คนบ้านนี้ดูแพง ดูเป็นผู้ดีมากๆ เธอมันรากหญ้า จะปรับตัวเข้ากับทุกคนได้ไหม นี่กันตาแฟนผมครับ พ่อกับแม่ พี่แยม ยลดารับไหว้ไม่ค่อยเต็มใจเท่าใดนัก ต่างจากนิธิคนเป็นพ่อและกฤชนันท์พี่สาวยิ้มต้อนรับอย่างเป็นมิตร ทั้งสองต้อนรับแฟนน้องชายด้วยความยินดี ยลดาเคยเห็นกันตาบ่อยๆในบริษัทของลูกชาย ไม่คิดว่านางผู้หญิงคนนี้จะมายืนข้างลูกชายในฐานะคนพิเศษ ทั้งที่เป็นแค่พนักงานธรรมดาเท่านั้น ตายอด ไปคุยกันในบ้าน แม่สั่งให้แม่บ้านทำอาหารดีๆไว้รอ ของโปรดยอดทั้งนั้นเลยนะ ไม่สนใจการมาของกันตาเลยแม้แต่น้อยก็อีกแค่พนักงานกระจอกกระจอกเท่านั้นเอง พอยอดเล่าให้ฟังยลดาก็อยากเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้เสียเต็มประดา จึงออกอุบายให้พามาแนะนำแก่ครอบครัวทำราวกับอยากเกี่ยวดองกับกันตาในฐานะลูกสะใภ้เอามากๆ ยอดยื่นมือไปจับมือกันตา เดินจูงเข้าไปในบ้าน แต่โดนมารดาจับมือลูกชายไว้เสียก่อนทำราวกับจากกันกับลูกเป็นแรมปี กันตาเดินตามชายหนุ่มด้วยสีหน้าปั้นยาก จะยิ้มก็ไม่กล้า จะบึ้งก็ต้องรักษาภาพลักษณ์ทำงานที่บริษัทตยอดหรือเรา ระหว่างรับประทานอาหารเย็น ยลดาถือโอกาสสัมภาษณ์แฟนของลูกชาย ค่ะ กันตาตอบด้วยความประหม่า ไหนบอกว่าแม่ใจดี ที่เห็นหน้าตึงถามเสียงแข็งเรียกว่าใจดีน่ารักแล้วหรอ อยู่แผนกอะไร ตารับผิดชอบฝ่ายขายค่ะ อันที่จริงเป็นพนักงานก็น่าจะเป็นต่อไป ไม่ควรอยากได้ตำแหน่งอื่น ค่ะ กันตาไม่อาจตอบโต้ ได้แต่ยิ้มเจือน นึกถึงมิราขึ้นมาทันใด ถ้ามิราอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเธอตอนนี้ยายนั่นก็คงตอบคนพูดแบบนี้จนหน้าหงาย ผู้หญิงสมัยเนี้ยรักสบาย ค่ะ ตาก็อยากสบาย เห็นไหมแต่ยอด ไม่เนียนอยากสบาย ไม่มีใครอยากลำบากหรอกค่ะ ที่มานะบากบั่นทำงานหาเงินก็เพื่อให้ตัวเองสบาย ทนเรียนจนจบเพื่อจะได้มีงานดีๆ เงินเดือนดีๆกันทั้งนั้นนะคะ กินข้าวเถอะแม่ กฎชนันพี่สาวท้วง ก่อนว่าที่น้องสะใภ้กับมารดาจะสาดน้ำลายใส่กันไปมากกว่านี้ พานทำให้บรรยากาศในการกินข้าวเสียไปด้วย ระหว่างกินข้าวยลดาตักแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากราย ในจังหวะนั้นเองก็แกล้งดีดลูกชิ้นกระเด็นโดนหน้ากันตา อุ๊ย กันตาเงยหน้าดูทิศทางของลูกชิ้นกระเด็นมาจากใคร มันทำให้เธอโต้ตอบไม่ไหว เมื่อคนที่ทำเป็นแม่ของบอส โทษทีจ้ะ ฉันตื่นเต้นไปหน่อย พอดีบ้านเราไม่ค่อยได้ต้อนรับแขกล่างๆแบบเธอ ส่วนใหญ่จะต้อนรับแขกระดับสูง ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ ฉันไม่ใช่แม่เธอ อย่าเรียกฉันแม่ ค่ะ คุณยลดา ไม่ชอบกันอย่างไม่ต้องเดา ชัดเจนออกอย่างนี้มิน่าบอสถึงอยู่เป็นโสดจนอายุ 35 เพราะมีแม่แบบนี้นี่เอง แม่ครับ ยอดเรียกแม่ไม่ต้องการให้ท่านตั้งกำแพงสูงจนเป็นเหตุให้กันตาหนีไปอย่างคนก่อนๆ พอกันตาตักหมูหันหนังกรอบๆเกือบจะเข้าปากอยู่รอมร่อเธอคงไม่มีของดีๆกินสิ เห็นจ้วงแต่ของแพงๆ ของพวกเนี้ย บ้านเรากินจนเบื่อ อาหารหลักของหนูก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ เปิดฝากดน้ำร้อนใส่แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ขาดสารอาหารแย่ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เธอก็กินเยอะๆสิ เพราะพอกลับบ้านไปก็จะไม่มีของอร่อยกิน ค่ะนับว่าเป็นบุญปากของหนู กันตาเป็นคนนิ่งๆ แต่คำพูดที่โต้กลับไปแฝงไว้ว่าเธอก็ไม่ได้กลัวแม่ของบอส ของดีแต่ว่า รสชาติแย่กว่าของข้างทางเลยนะคะเนี่ย แม่ครับ ทานข้าวเถอะ ยอดพยายามแทรกกลางเพื่อไม่ให้เกิดการโต้คารมกันมากเกินไป ตาอย่าถือสาแม่ผมเลยนะ ท่านอยากคุยกับตาแต่ใช้คำพูดไม่ค่อยถูก หลังจากรับประทานอาหารเสร็จ ยอดพากันตาออกมาเดินเล่นรอบบ้าน เขาเอ่ยปากขอต่อหญิงสาวเกรงว่าเธอจะใจฝ่อหนีไปเสียก่อน ไม่อยากคบกับเขา ดูเหมือนแม่บอสไม่ชอบตานะคะ ท่านก็เป็นของท่านแบบนี้ ตั้งกำแพงกั้นทุกคน ตาอาจจะจน แต่ตาก็มีคุณค่าในตัวเอง ทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆเพื่อรอเงินจากสามีนะคะ คุณเป็นคนเก่ง ผมชื่นชอบคุณ คลั่งไคล้จนอยากได้คุณเป็นแฟน ต้นทุนของตาอาจจะมีไม่เท่าคนอื่น อาจจะมีไม่เท่าครอบครัวบอส แต่ตาเชื่อว่าตาจะอยู่เคียงข้างบอสได้ค่ะ ตา ยอดหมุนตัวเข้าหาหญิงสาว ดึงเธอเข้ามากอด ขอบคุณมากนะครับ ที่จะยอมใจเย็นกับแม่ผม ดันตัวเธอออกมาแล้วก็จ้องมองคนตรงหน้าอย่างขอบคุณ ขยับใบหน้าเข้าใกล้ ไม้จุมพิษดื่มด่ำ เป็นการแสดงการขอบคุณอย่างจริงใจ แม่ไม่ชอบแฟนตายอดคนนี้เลย ยลดามองผ่านกระจกบานใหญ่ เห็นสองหนุ่มสาวเดินเล่นในสวน น่าเครียดมองหญิงสาวอย่างหยามเหยียด แยมก็เห็นว่าแม่ไม่ชอบใครเลยสักคนที่เข้ามาในชีวิตตายอดนะคะ ก็ดูมันสิ จนไม่แพง มองแวบเดียวก็รู้ว่าระดับล่าง แพงๆรวยๆตายอดก็คบมาแล้ว ไปกันไม่รอด คนพวกนั้นอยู่สูง ไม่แคร์ความรู้สึกกัน ต่างคนก็ต่างมีดี ก็เลยถือดีไม่แคร์กันไงคะแม่ ก็ดีกว่าจนๆ เงินมันก็ต้องต่อเงิน เอาผู้หญิงจนๆมาทำเมีย มันก็มาอยู่เสวยสุข แบมือขอเงินผัว แม่ไม่ยอมหรอกนะ ตาเขาไม่ใช่คนแบบนั้นค่ะ ผู้หญิงคนนี้น่ารัก ทำงานเก่ง ดูแลครอบครัว ที่สำคัญ แยมเชื่อว่าตาเขาน่าจะอยู่ข้างๆตายอดได้เป็นอย่างดี แยมเชียร์ยายาจกนั่นเหรอ แม่ไม่เห็นด้วยหรอก แม่คะ ตั้งแต่แยมเห็นน้องคบคนมา แยมไม่เคยเห็นยอดจริงจังและอดทนพยายามจีบเท่านี้มาก่อน หมายความว่ายังไง พูดอย่างกับยายาจกนั่นเล่นตัว โกงค่าตัวอย่างนั้นแหละ ตาเขาไม่ยอมรับรักยอดง่ายๆค่ะ ยอดตามจีบแอบจีบมาตั้งหลายปี ราวๆ5 ปีได้มั้งคะ ตั้งแต่กันตาเข้ามาสมัครงานวันแรก น้องชายบอกว่ามองกันตาไปตั้งแต่ก้าวเข้ามาในตัวอาคารเพื่อมาสมัครงาน เธอดูสะดุดตาโฉบเฉี่ยว และก็โดนใจผู้บริหารอย่างยอดเอามากๆ ในขณะเดียวกันก็เป็นคนมีน้ำใจ ช่วยคนอื่นทั้งที่ตัวเองต้องไปสัมภาษณ์งานสำคัญในชีวิตตัวเองมาก ยอมเสียสละรอจนรถกู้ภัย พาตัวคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล ส่วนตัวเองมาสัมภาษณ์งานไม่ทัน เข้าไปอ้อนวอนขอต่อผู้บริหารเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง แยมมองสภาพเสื้อผ้า หน้าตากันตาในตอนนั้น ทีแรกเข้าใจว่าจัดฉากอ้างเหตุผล แต่พอเห็นคลิปอุบัติเหตุ หญิงชราเดินข้ามถนน ทั้งที่เป็นทางม้าลายแต่ก็โดนรถเฉี่ยว จนได้รับบาดเจ็บ ผู้หญิงที่เห็นในคลิปพยายามช่วยชีวิต ด้วยการทำ CPR กระตือรือร้นโทรตามกู้ภัย เธอจึงอนุญาตให้กันตาเข้าสัมภาษณ์ แยมไม่ลังเลเลยที่จะรับคนดีๆแบบนี้เข้าทำงาน แม้ว่าได้ฟังเรื่องจากน้องชาย หญิงสาวมายืนแต่งตัวแต่งหน้าตรงกระจกรถของน้องชาย แถมยังส่องกระจกของอาคารไปจนสุด แต่ก็ไม่ทำให้สภาพเสื้อผ้ามอมแมมดีขึ้นเลย สำหรับในตอนที่ 10 ก็ได้จบลงแล้ว ไว้มาเจอกันใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และสำหรับคนที่ไม่ได้กดติดตาม กดติดตามให้กับช่องบ้านพิมพ์ชนก stories ด้วยนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาฟังและดูโฆษณาให้ค่ะ วันนี้โบกมือลาไปแล้วค่ะ